ทำไมผมหน้าหมามันฟูนะจ๊ะ เมื่อวาน อ่านหนังสือแบบดึกเลย ง่วงหลับไม่ได้ ถ่ายตอนนอนเลย ประมาณสักห้าทุ่มกว่ากับเที่ยงคืน ง่วงอ่ะ เออ ตอนเช้ามาแบบ ง่วง ถ่ายหนังสือ อ่านหนังสือเยอะ เก่ง ขอให้ผ่านเถอะ สอบผ่านสักทีเถอะเนาะ จะได้ไป ลำบากใจใครจะได้ไม่ต้องอยู่ แค่นี้แหละ หัวยุ่งมากเลยเนี่ย ขับรถก่อนนะ สัญญาณเตือนแล้ว มาค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อของตุนกันบ้านนะ จอดเอาปันปันแอบไว้ก่อนเพราะจะรดน้ำต้นไม้ ก็กินมาม่าปลากระป๋องอะไรไปตามเรื่องแก๊บเกิบสั่งเอา ไม่ทำกับข้าว เราจะใช้เวลาที่เหลือมีที่มีอยู่ทั้งหมดให้เป็นประโยชน์ เราจะต้องทำอย่างอื่น เราตื่นเต้นมากๆ อ่านหนังสือก่อน เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ก่อน แล้วค่อยมาขยับ แดดแรงมากเธอดู เราแบบสู้ไม่ไหวจริงๆ ตาตอนเย็นมานี่ก็จะคือจะแบบ เบอร์เบอร์บวมๆหน่อยนะ โอเค ได้ยากันแก้ปวดหัวมาหนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ก่อน แล้วก็ ค่อยมาดูว่าจะกินอะไรดี ไม่รู้ ค่อยคิดละกันเรื่องของกิน ประมาณนี้กัน เงินเดือนออกกินอะไร โล หนึ่ง สอง สาม อยู่คนเดียวกินอันน้อยๆก็พอไม่ต้องกินเยอะหรอก